สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ หวยเลขเอ่อ แอดท่านใดเด็ดแอดท่านใดแม่นนำมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมก่อนไผค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกแหกมานค่ะของแอด ดุยพลัน งวดที่แล้วนี่บ่ให้บ่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องค่ะแปดสองเข้าแปดสองล่างตรงๆพร้อมบ่ต้องกลับ เลขให้มากกับบ่หลายหางกับพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ให้สี่หาง งวดนี้ให้ เด่นแปดเด่นสี่เด่นหนึ่ง เด่นแปดนี่ก็แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง สี่นี่ก็สี่สองสี่เก้าหนึ่งนี่ก็หนึ่งเก้า ตัวเน้นคือ แปดหนึ่งสี่เก้าแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ทางใดวางแผงแล้ว รีบจัด อย่ารอช้าค่ะพี่น้องค่ะ รางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ในมือของท่านก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ แอดดุยภรัณขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นของบ้านไผ่เมืองพลบ้านไผ่เมืองพลนี่ก็บ่ทำให้ผิดหวังคือกันค่ะงวดที่แล้วนี่เขาแปดหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาบน แอดดุยนี่เขาล่าง บ้านไผ่เมืองพลนี่เขาบนเป็นงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกสี่ตามกันต่อลุยกันต่อค่ะ สี่สองสี่สามสี่หกสี่เจ็ด ห้าสองห้าสามห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด เลขมีแปดตัวแปดหางค่ะพี่น้องค่ะ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านนะคะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม เพื่อเพื่อนๆ ท่านใดที่ยังบ่ได้เห็นบ่ทันได้ พ้อก็มาเบิ่งช่องยายวันพาส่องเลขได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภ ต่อไปเป็นเลขวิ่ง ของอ่าย่าโมออกศึกแล้วก็ของ อ่าพฤหัสค่ะพี่น้องค่ะแอดพฤหัสเพิ่น เลขวิ่งเพิ่นล่างนี่ มาได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้องค่ะของแอดพฤหัสแต่ว่าเลข ย่าโมออกศึกนี่เป็น เลขล่างเนาะค่ะเนาะ แอดพฤหัสนี่ให้ศูนย์ตัวเดียว ก็เลย มาจับกับยาโมออกศึกได้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์แปดนี่ก็ไปชนกับแอดพรันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไม้เบิงสามแอดสามท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ รวยๆกันทุกคนเด้อค่ะผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ ขอให้ถูกขอให้ถูกแล้วก็ขอให้ถูกค่ะ